งเด้อยาย ผู้ละสามเส้น สามเส้น แจกคนละสามเส้นเด้อ สิได้เอิ้นดวงจิตวิญญาณของพ่อใหญ่ก่ำ ไปถ้าผูกแขนพระคุณเจ้าเว้าง่ายๆ แม่ใหญ่ มาเทศน์อีบ้าน บ้านอีแม่เติม แม่เติมมาบ่มื้อเนี่ย อยู่ไหนแม่เติม ไสล่ะ นั่งอยู่พุ้นติ <laughs> เข้ามาพี้แหม อย่าไปนั่งไกลหลาย
ให้จุดธูปขึ้นเลย
ผีสิหลอก เข้ามาในหลายอยู่หั่น
จุดธูปขึ้น
หลายเที่ยวแล้ว
จุดธูปขึ้นกำหนึ่ง เอาฝ้ายแจกกันไปเรื่อยๆ เด้อ บ่ได้ฟ้าวดอกแม่ใหญ่ จุดธูปขึ้นสิพาว่าขอขมาจักหน่อยหนึ่ง จุดเทียนใส่ในพาข้าวสองเล่มเด้อ
จุดเล่มเดียว อย่าไปจุด
โอ้ สองเล่มเดียว
แม่น ถ้าจุดให้ดวงวิญญาณ จุดเล่มเดียว
<laughs>
ถ้าสมมุติว่าพระสงฆ์
จุดเลย
พระสงฆ์ตายจังซั่น จังบ่เป็นหยัง
จุดเลย จุดเลยจ้ะ
ถ้าจุดบูชาพระจุดสองเล่ม
นี่ติอีแม่เติมอ่ะ สาธุ บ่เห็นหน้าค่าตาไปลี้อยู่พุ้นไว้ล่ะ ผู้ใดสิเห็นเนาะ
สำหรับฝ้ายผูกแขนขออธิบายให้ญาติโยมฟังนิดนึง เพราะว่าอีสานของพวกเฮาถือเอาฝ้ายผูกแขนเป็นความฮักผูกพันกัน แม่นไปอยู่ไสกะซ่าง ที่มีชีวิตหรือบ่มีชีวิตกะซ่าง ถ้ามีฝ้ายผูกแขนผูกกัน เพิ่นว่า เอ้ย เพิ่นพี่น้องเพิ่นห่วงกันตั๊วนะ เป็นความผูกพัน แม่นคุณพ่อก่ำตายไปแล้ว ลูกหลานก็ยังคิดฮอดคือเก่า เป็นหยังจั่งเอามาคล้องมาผูกให้แก่พระคุณเจ้า คือบ่เอาไปผูกให้เพิ่น
เอาแจกกัน แจกกันผู้ละ
เพราะว่าคุณพ่อเราตายไปแล้ว เฮาไปจังหันอยู่วัดนี่ล่ะ ก็ไปส่งข้าวให้พระ เฮาก็บ่ไปส่งข้าวอีพ่ออยู่เมรุ ความหมายอันเดียวกันเด้แม่เด้อ หมู่เจ้าคล้องแล้วให้พระ หมู่เจ้าอย่าคล้องซื่อๆ เว้าเอา เพิ่นว่าทำบุญอธิษฐานทำทานด้วยปรารถนาบอกเอา อีพ่อก่ำเป็นจังซั่นจังซี่ คืออื่นเพิ่นจังใดก็บอกเอาตั๊ว ช่วงนี้ช่วงอธิษฐาน บอกเอา คิดพลาดอะไรบ่ดีก็เว้าเอา ต่อไปจั่งแม่นช่วงกินช่วงทาน
จุดแล้วล่ะบ่ แจกกันเนาะ คันร่วมกันเป็นกลุ่มเนี่ยมันควนๆ เทิงขิวธูปนี่เนาะ แค้นผู้แพ้ก็แพ้ ถืกกิน อ้าว
ตั้งนะโมสามจบ
เอา วันนี้อีพ่อผู้พาลูกหลานว่านะโมสามจบ ผู้ข้าสิจังสิพาว่า
เอา เจ้าก็ว่าตามพระอาจารย์เด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันตุ ข้าแต่คุณบิดา ผู้ให้กำเนิด เลี้ยงลูกเกิดมา กรรมอันใดที่ลูกๆ ได้ล่วงเกิน ขอให้จงเป็นอโหสิกรรม สาธุ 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 เอาปักไว้ในพาข้าวดอกหนึ่งเด้ออีแม่เด้อ นอกนั้นก็รวบรวมกันไปไว้ทางนอก พู้นหม่องใดสมควรพู้นละ หม่องผู้บ่ถืกกินพู้นละเนาะ เอา บัดนี้นั่งประนมมืออยู่ด้วยความสงบ นั่งให้มันดีๆ เนาะ มันสิได้โดนเติบอยู่ 10 กว่านาทีประมาณนั้นเนาะ
เอาตีฆ้อง 3 บาท ปักใส่ในพาข้าวดอกหนึ่ง เปิดกองข้าวออก เปิดกองข้าวแล้วก็ปักใส่ในพาข้าวเด้อ นอกนั้นรวบรวมกันไปปักไว้หน้าบ้าน บอกเจ้าที่เจ้าทาง ให้พ่อใหญ่ก่ำแนวคำดี มารับเอากองบุญกองกุศลลูกหลานได้เฮ็ดให้ ลูกเมียได้เฮ็ดให้ในมื้อนี้คืนนี้เด้อ ว่าจั่งซี้เด้อ เอาไปปักไว้หน้าบ้าน ให้ผู้ใดเข้าง่ายออกง่าย ให้อ้ายลาวไปปักก็ได้ทางนอกพุ้น ผู้ใดก็ได้ เอาไปปักเลย เข้าง่ายออกง่าย เอาไปปักไว้หน้าบ้านเด้อ ปักไว้ต้นไม้ต้นใดต้นใดต้นหนึ่งก็ดี เอาไปปักไว้เลย บอกเจ้าที่เจ้าทางเด้อ ไปนะ แจกกันไปเรื่อยๆ เด้อ ผู้ละสามเส้นสามเส้นอีแม่ เดี๋ยวสิให้สัญญาณลุกขึ้นผูกแขนพระคุณเจ้าทั้งสามรูปสามองค์ ให้อีพ่อ พ่อใหญ่ก่ำแนวคำดีมารับกองบุญกองกุศลในมื้อนี้เด้อ เอาพนมมือขึ้น อยู่ในความสงบเด้อบัดนี้เด้อ เมื่อมีพบจุจบก็คือจะ ไม่อยากพรากจำต้องจากและห่างหนี ลาแล้วเด้อ จำต้องห่างลางกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้า ต้องจากกันนี้
พระคุณของพ่อ แนวคำดีมากมายยิ่ง ไม่มีสิ่งจะเปรียบปาน สั้นกล่าวหาน พระคุณล้นเหนือคำอุปมา
มาเด้อพ่อใหญ่ก่ำเอ้ย
พระสุธาฟ้าบุญไม่เท่าที่
โอ้ บ่ยังแล้วเด้อล่ะ หยับเข้ามา ขอสิสั่ง
เพิ่นสั่งความจั่งใดบ่ บัดเพิ่นตายหีจาก ข้อยสิบ่มาอีกเด้เฒ่าเอ้ย แม่ร้อยเพิ่นว่าจั่งซั้นบ่
ยื้อปานใดกะบ่ยัง เฮ็ดจั่งใดกะบ่ได้ ตายแล้วกะมิ่งมอน ลูกผู้ใหญ่ให้เบิ่งน้อง
เบิ่งกันเด้อ
ให้
ผู้มีเบิ่งผู้น้อง
ฮักแพงกันเด้อละลา
พ่อบ่ยังแล้วเชื่อแม่
ลูกผู้รองกะคือกันให้แบ่งปันนำน้อง ส่วนว่าลูกผู้น้อยกะอย่าแอวผู้พี่ได้ ก็สิตาย
ตีฆ้องให้นี่เด้อ
น้อย
ตีเป็นระยะ ตีเป็นระยะเด้อแม่ แล้วอีแม่นั่งอยู่หั่นละ เป็นธิดาตีฆ้องเลยนี่ ตีไปเรื่อยๆ
ก็สิตาย สิตายอย่านา ยแดงให้แงงเด้อ
เอาวันนี้พากันลุกผูกข้อง
อย่ามีเธอ อย่ามี
ลุกกินลุกทานเด้อ
คอย ให้ฮักกันน้อมันแก่น สายสำเนียพันให้แน่นแฟ้น คือดำบาดังเดิม ลูกคำเอ๋ย ขอ หมู่เจ้าลืมคิดอ่านบัดยามตาย พ่อบ่ยืนย่างนำบุญผลาบ่นำนี้สวย
กินไปทานไปบัดนี้
เงินเอ้ยเงิน สั่งบ่ซื้อความตายได้แน่นอน
ยืนเอาก็ได้แม่ ยืนเอาก็ได้ ผูกเอา คล้องเอา พาดเอาก็ได้เด้อแม่เด้อ
มีกะทอนั่นน้อมจนกะทอนั้นแล้ว แน่วแน่ได้แก่ตาย สิเป็นนายหรือเป็นเจ้า เป็นพระสงฆ์ผู้ทรงค่า เป็นสาวไฮ่สาวนากสิกรรมนี้น้อ ตำต้อยกะมุมดอกมิ่งมอง
คิดฮอดเด้อ ออกกำเถย
มาเด้อ พ่อใหญ่กำเอ้ย มาเอากองบุญกองกุศลลูกหลานได้เฮ็ดให้เจ้าเด้อ มีส่ำนี้แล้ว ชีวิตคนเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละแม่ใหญ่ ยามอยู่ให้เลี้ยงกาย ยามตายเลี้ยงชีวา เพิ่นว่า
เกตเห็นเขาตั้งแต่กี้เจ้าเคยอยู่กันนำกัน เจ้าเนาเฮือนอยู่ยังลำ จังแม่นมีสุขล้น พอกำตายไปทั้งคน เปรียบดังอ้อยไอ้ต้น ถืกลมเตียกในลมคน ผู้อาศัยเพิงสน เมียกับลูกเจ้ากะมองเศร้าเหงาน้ำตา เจ้าสั่งไปลู กับเมียเป็นกำพร้า พ่อก่ำแนวคำดี โอ้ย เจ้าสันปล่อยให้เมียลูกเป็นกำพร้า ขาดที่เพิ่งละเริงสุข แต่ก่อนฮอดแม่นมีทุกข์พอได้ พอทนได้ พ่อก่ำตายไปปล่อยเฮือนว่าง เหลียวเก่าเฮือนเหลียวเข้าซอน มัดนั้นแล้วมิดสี คันได้ยินเสียงอาตมาเทื่อนี้ มาพี้เพื่อรับบุญ ว่ามาเด้อ
มาเด้อ พ่อใหญ่ก่ำเอ้ย
ข้าได้ยินเสียงอาตมาเอิ้น เสียงขึ้นเพิ่นเอิ้นวนวน เอิ้นวนวน พ่อก่ำแนวคำดีเอ้ย ให้ขึ้นมาบ้านก่อน หลอนว่าตายจากแล้ว วิญญาณเจ้าไปอยู่ไส เหลียวเบิ่งแน่พ่อเอ้ย ธูปเมียเจ้าจุดไว้ ลูกหลานจุดไว้ มันกะค่อยเบิดแล้วสิจางจางหาย อีกน้ำตาที่ไหล ใกล้มาเลยสูญสิ้น ลาคือจังวิญญาณเจ้า พ่อก่ำแนวคำดีนั้นเป็นห่วง สิ่งอีหยังทั้งปวง ยังบ่เสร็จเรียบร้อย โตเจ้ากะด่วนตาย
สาวเมือไป กำแขนเท้าลู กสายสาวพ่อกับแม่ สาวทางใดถึกตั้งแต่มีแต่ลมอ้อยต่อยแม่นต่ำต้องกะบ่มี คักละเด้อบาดนี้ น้ำตาดังลิ้นตกสามพ่อตกนา ดกปีนขึ้นบายบ่มี ได้ น้ำตาไหล หอมแก้มนะเนียมดู ลูกเจ้าของนอนแนมดูเมียเจ้าของนอน ลูกคำเอ้ยเจ้าสิหัวบ่นอ ว่าพ่อนั่งอยู่ข้างข้างทางเจ้าก็บ่เห็นแม่เฒ่าเอ้ยคอยสิได้ห่างไกลเว้นลาลูกก่อนดอกคืนกลับพอลาไหล ลา ลาไปก่อนเดิม นี้
ไปบ่มีมือมาแล้วเด้
ขอ ให้สุขีมานสุขสำรา
อ จักสัตว์ใดพบใดสิได้พ้อกันอีกเนาะ
ญในมันนี้
สาธุเด้
เก
อบุญนำโซ่ให้ได้
ณฑ์ข้าวพอไป
อยู่ภูมิสันสูงสูงพุ่นเด้อพ่อเด้อ
จากแล้วสวรรค์นี้ แก้วว่าอยู่ บนนั่นละนะ พอลา เด้อ ย น้อมเด้อ
เทศนาวสาเนท้ายที่สุดหยุดลงแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ อาตมาภาพทั้งสามรูปขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ และบุญกุศลที่ญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพได้ร่วมกันทำในวันนี้ จงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อกำแนวคำดี ให้ท่านถึงสุข ถ้าดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป และบุญกุศลนั้นจงย้อนกลับมาตอบสนองญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ ดังได้แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็สมควรแก่กาลเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เพิ่นปิดโลดตัวอีพ่อใหญ่เคียง คือบ่เห็นคนอยู่ เอานำอาจารย์ก็ได้ดอก เพิ่นคือสิปิดแล้วเคียง บ่เห็นผู้อยู่ เอานำอาจารย์ก็ได้
ฮัลโหล ช่วงนี้คุณแม่เจ้าภาพ ลูกหลานวงศาคณาญาติ นำสิ่งของบังสุกุล นำถวายทานต่อไป เข้ามาเด้อ เข้ามา
จบแล้วครับ จบแล้วครับ
เข้ามา ตั้งจิตตั้งใจ จับทุกอย่างนั่นแหละครับ ที่เตรียมไว้นะครับ เตรียม
เอาผ้าขาวออกไปซะก่อน
เอาผ้าขาวออกไปก็ได้ เอาผ้าขาวออกไปซะ
อาจารย์เพิ่น
เอาผ้าขาวออกไปซะครับ คุณแม่ป้าย เอาผ้าขาวออกไปก่อนครับ ทางนี้ก็ให้วงศาคณาญาติ คุณของคุณพ่อกำแนวคำดี มานำมาถวายทานต่อไปนะครับเนาะ จับไปเลย ตั้งจิตตั้งใจ เตรียมเนื้อเตรียมตัว ผมสิพาว่าถวายทานต่อไป สมมุตินะครับเด้อ ออกตั้งจิตตั้งใจ พนมมือพร้อมกัน หันธรรมยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพานะมะกะลังกะโร ภะนะมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จับบังสุกุล ผมจับปัจจัยนำมาถวายทาน สุทธินัง วัตเมธานัง อโหทานัง ปรมะทานัง ปัจจยทานัง อาสวักขยวหัง วิพานังโหตุ ทานนี้ เป็นทานอันเลิศ เป็นทานที่อันประเสริฐ เป็นทานที่นำมาแล้ว ด้วยจิตเลื่อมใส ด้วยใจศรัทธา ขอเดชะกุศล ผลทานส่วนนี้ จงเป็นไป เพื่อความสิ้นไป แห่งอาสวะกิเลส โดยประการทั้งปวง อิมานิ มะยัง ภันเต บังสุกูลานิ ปัจจยทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสุกูลานิ ปัจจยทานานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง มาตาปิตุ อาทินัญจา ญารัตตกานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บังสุกุล กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ นำมาถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ บังสุกุล กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ส่งไปหาดวงวิญญาณ ของคุณพ่อกำแนวคำดี ท่านละโลกนี้ไปแล้ว ถ้าหากดวงวิญญาณของท่าน ที่กล่าวนามมาข้างต้นนี้ ไปเลื่อนลอย อยู่ ณ ที่ใดก็ดี ภพใดก็ดี ภูมิใดก็ดี ขอให้ท่านจงได้รับ ถ้ารับแล้ว ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตามเจตนาของท่าน สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ ตีของให้อีพ่อสักสามเทื่อเนาะ
โจมเลย โจมขึ้นมาเลย ช่วยกันเลย ช่วยกันเลยครับ
มาเอาของเด้อ
เอาเตรียมน้ำหยาดเด้อ
เอาปากกามานี่ เอาวางลง
เอาเลยพ่อ
เตรียมน้ำเด้อ เตรียมน้ำกรวดน้ำรับพรเด้อ อุทิศหาหยาดน้ำ ให้แก่ผู้เสียหายตายเสียจาก คืออีพ่อก่ำ แนวคำดี เนาะ อีพ่อก่ำ แนวคำดีเด้อ
เอา ขอบคุณอีกทีหนึ่งเด้ออีแม่เด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมเล่นเกมในมื้อนี้เนาะ เอา บัดนี้หยาดน้ำรับพรนะโยมแม่เด้อ บ่ได้จ้างออกไปก็ได้ดอก ที่เหลือมันสิเป็นบุญ
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง